ก็ กู๊ดไทม์สามสิทธิ์มี คลิปดีๆมา แนะนำ วันนี้เราได้ เม็ดอินทผลัมมา เราได้มาจากไหน เราก็ซื้อมาจากตลาดเป็นเมล็ดสด พอเรากินเสร็จเราก็ เก็บเม็ดไว้ เดี๋ยว จะให้เพื่อนๆดู อันนี้เป็นเม็ดอินทผลัมที่ ผมแช่น้ำไว้4 วัน พอเม็ดเขาอิ่มตัว เราก็สามารถนำมาเพาะได้ อันนี้ผมเตรียมถุงชำไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาพาเพื่อนๆมารับชมกัน อันนี้ แย่ เปิดรูก่อน แล้วเราก็เอาเม็ดฝังลงไป เพื่อนเห็นไหมเม็ดฝัง ไม่ต้องฝังลึกมากเดี๋ยวเวลา เขางอกแล้วเวลานั่น จะดันดินออกมา ไม่ถึง เพราะว่าเรา ยิ่งปลูกลึก โอกาสเม็ดที่จะเสียได้ง่ายเพื่อนเห็นไหม นี่เราได้มา อันนี้คือเมล็ดที่เราแช่น้ำไว้ค่อนข้างเยอะอยู่ น่าจะพอกับถุงชำที่เราเตรียมไว้ ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามา รับชมเลย ไม่ต้องกดดินแรงเพราะว่า ยิ่งดินแรงมากเดี๋ยวเวลาเขาดันขึ้นมาจะยากขึ้นไปอีก กบพอประมาณ เพื่อน ถ้าเป็นกดลงไปอ่ะมันจะไม่ดีบางทีเม็ด มันช้ำนั้นเรา จับเหมือนกับจีบ แล้วก็กดลงไปถ้าเป็นดินปกติเราจับจีบแล้วกดลงไป โดยจับเม็ดก่อน แล้วก็ปล่อย เห็นไหมครับเพื่อนๆ มันจะเป็น แอ่งดิน แล้วกบ ไม่ต้องลึกครับเพื่อนๆ นั้นจับ เห็นเม็ดยังครับเห็นเม็ดแล้วกบ อันนี้เป็นอินทผลัมอีกรุ่นหนึ่งที่ผมนำเม็ดมา เวลา ที่ดีสำหรับ เพื่อนๆครับกู๊ดไทม์สัมมาสิทธิ์ วันนี้มีคลิปอินทผลัมมา กบทะเล ยังเพื่อนๆนะครับ เพื่อนเห็นเม็ดแล้วใช่ไหมครับ16 หลุมครับงวดนี้16 หลุม16 หลุมของเรา เดี๋ยว พาไปชม รุ่นที่เราเพาะไว้ก่อนหน้านี้แล้ว มาดูกันครับอันนี้ เม็ดเรา ทิ้งในถุงชำนี้ประมาณเกือบ เดือนหนึ่ง ร่วมๆเดือนครึ่ง เม็ดเขาถึงจะงอกขึ้นมา เพราะนั้นใครปลูกอินทผลัมครับใจร้อนไม่ได้ พอใจร้อน ปลูกทิ้งปลูกกว้างก็สูญเปล่าครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดู อินทผลัมที่เราเพาะ ไว้ก่อนหน้านี้แล้วครับ อันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชม รุ่นที่ปลูกก่อนหน้านี้ครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ครับ หลายหลุมอยู่งวดนี้8 20 หลุมทั้งหมด20 หลุมครับ ครับเพื่อนๆ นี่เรายังไม่ได้รดน้ำครับ บางต้นก็จะขึ้น ต้นเล็กหน่อย บางต้นก็ขึ้นสูงหน่อยนี่ลำต้นสูงหน่อย เพื่อนๆเห็นไหมครับ คืบหนึ่ง อันนี้ก็ไม่ถึงคืบดี ครับเพื่อนๆ อินทผลัม อันนี้น่าจะเป็นชุดที่ล็อตที่สองที่ผมปลูกมา ครับ ล็อตที่สองครับ เดี๋ยวพาไปดู ชุดแรกเราได้เม็ดมาสองเมล็ด สองเมล็ดเราก็เพาะได้แค่สองต้นเดี๋ยวพาไปชมเลยครับ รุ่นแรกที่เราปลูก อันนี้รุ่นแรกของเราครับ เกินคืบ มีอยู่สองหลุมก็สองต้น เกินคืบ ครับอันนี้ใส่ถุงใหญ่เลย พอเรามีถุงใหญ่เราใส่ถุงใหญ่ รุ่นที่สองเราใส่ถุงชำเล็ก อันนี้เริ่มแตก3ใบ นี่เพิ่งจะ2ใบครับ ใบที่สามยังไม่โผล่ นี่ครับ อินทผลัมของเรา เป็นอีกคลิปหนึ่งครับ Good Time สัมมาสิทธิ์ เวลาที่ดีสำหรับคุณครับ เพาะต้นไม้ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ กดติดตามก็กดติดตามได้ในเพจของช่อง YouTube ของ Good Time สัมมาสิทธิ์ เรามีคลิปใหม่ๆเราก็อัปเดต ลงเพิ่มเข้าไป ครับเพื่อนๆอันนี้ชุดสอง ชุดแรกก็ เมื่อกี้นี้เราได้ทำการ หยอดเมล็ดไปเรียบร้อยแล้ว ครับก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม ช่อง YouTube ของ Good Time สัมมาสิทธิ์ เวลาที่ดีสำหรับคุณครับ ครับคลิปนี้ก็ขอ เป็นคลิปที่ เพาะอินทผลัม ถามว่า ถ้าเราไปซื้อต้นเลยก็ได้ครับ นี่เราได้เมล็ดมาเราก็ปลูกไว้ ครับก็ ขอบคุณเพื่อนๆครับสำหรับติดตาม ครับคลิปนี้ก็ขอ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่ กำลังคิดจะปลูกหรือปลูกแล้ว รุ่นสองเราก็ยังมี ต้นเล็กบ้างครับไม่เป็นไร ครับคลิปนี้ก็ มีการอัปเดตเข้ามาเป็นอินทผลัม อันนี้ครับนี่ ครับเพื่อนๆยังไม่ได้ติดตามก็ติดตามได้ครับ ครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ครับเป็นกำลังใจให้กับพุทธามสัมมสิทธิ์ครับ คลิปนี้ก็ มีคลิปดีๆมานำเสนอครับ ครับผมก็สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้